อ่ะ นี่ครับรั่วตรงนี้ ตรงนี้ก็นี้ครับคุณผู้ชมครับเวลาล้างรถทำความสะอาดรถนะครับแล้ว ยกไอ้แผ่นรองพื้นขึ้นมาแล้วมันมีน้ำชื้นๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มันมีน้ำเปียกๆอยู่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งด้านใต้ของไอ้ ที่วางเท้าเนี่ยนี่นะครับพอเรายกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันมีน้ำอย่างนี้ นี่นะครับ น้ำมันรั่วเข้ามานะครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับว่ามันรั่วตรงไหนนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมน้ำก็จะซึมจากข้างหลังนะครับ ไหลลงมาตรงนี้เข้ามาตรงนี้ เวลาเรายกไอ้แผ่นพื้นขึ้นมาเนี่ยที่มันชื้นมันชื้นก็ขึ้นมาจากตรงนี้แหละครับตำแหน่งนี้แหละ นะครับ จะขึ้นมาจากตรงนี้ นะครับเราก็เอา อันนี้ผมก็เอาอันนั้นไปตากมาแล้ว นะครับเดี๋ยวอันนี้ก็ต้องเอามาตากทำความสะอาดใหม่แล้วก็ใส่ไปใหม่ ก็มันจะเปียกมาแต่แถวนี้นะครับเปียกหมดเลยนะครับน้ำมันซึมมาแต่ก็ไม่เยอะมากเพราะว่าเราเห็นก่อนนะครับมันชื้น ปิดลงมาปิดฝากระโปรงมา วิธีการนะครับคุณผู้ชม เราก็จะ ลองมาตรวจหาดูนะครับว่ามันรั่วตรงไหนเราจะคนข้างนอก ฉีดน้ำนะครับหนูฉีดน้ำมาดิ แล้วเราจะเช็คดูว่ามันรั่วตรงไหนนะครับเอาฉีดเลยฉีด โอ้มาเลยนี่ครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ เห็นไหม นี่มานี่อีก โอ้ย เข้าตรงฝานี่เข้าตรงลูกยางนี่ แล้วก็ ตรงนี้ด้วยนี่ เห็นไหมเอ่ย โอ้หยดแล้วหยดแล้วนี่ไงครับ ตะเข็บแตกครับคุณผู้ชม ก็น่าจะเป็นทั้งสองข้างแหละเพราะว่ามีรอย นี่ครับเอาฝั่งนี้บ้างไงเอาฝั่งนี้บ้าง เอาอีกฝั่งหนึ่งบ้างไง ฝั่งนี้ อันนี้ผมอยู่ใต้กระโปรง หลังนี่เลยนะครับเข้ามานั่งอยู่เลย แล้วก็ให้แฟน รดน้ำให้ มันทำตอนกลางคืนด้วยนะครับเนี่ย เห็นไหมเอ่ย ข้างนี้ไม่ ข้างนี้อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ข้างซ้ายอ่ะ จะเห็นหรือเปล่า โอ้นี่ไง ตรงนี้เลย เห็นไหมเอ่ย ทำคืนด้วย เนี่ยครับ เห็นไหมเอ่ย ในกล้องมันอาจจะมองไม่ชัดแต่มันรั่วจากตรงนี้เลยนี่ครับ นี่จากตรงนี้ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ ในกล้องอาจจะมองไม่ชัดเนาะแต่นี่มันรั่วจากนี่เลยนี่ไง เห็นไหมครับนี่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  นี่ รั่วทั้งสองฝั่งเลย ตรงนี้ก็นิดนึง รั่วตรงหมุด ตรงกันชนท้ายเนี่ยครับนี่หมุดกันชนท้ายนี่ นี่ แต่ฝั่งนี้รั่วแค่หมุดไอ้ตรงนี้ไม่รั่ว แต่ฝั่งนู้นรั่วตรงนี้ด้วยไอ้ฝั่งเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวเราก็จะเอากาวอุดนะครับเอากาวยาตู้ปลาครับใส่เลยตรงนี้ก็เปลี่ยนตัวนี้ใหม่ โอเค รู้เรื่อง น้ำเข้ามาเปียกตรงนี้หมดเลย ไอ้ยางอะไหล่นี่เปียกหมดเลย โอเคพอเปิด ผมเช็ดไปแล้วเมื่อกี้แล้วก็เข้าไปที่ด้านหลังผู้โดยสารด้วย ครับก็โอเคเดี๋ยว ค่อยจัดการ ตอนนี้มืดแล้วดึกแล้ว ซึมตกลงมาตรงนี้นะครับ แล้วมันก็ไหลไปนู่นไหลไปนู่นเข้าไปในห้องโดยสาร หลังที่นั่งคนขับนู่นนะครับมันก็ไหลลงไปนู่นเป็นทางไปเลยไหลเป็นทางน้ำไปเลย ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะมาอุด เราก็จะเอากาวมายิงนะครับเอากาวมายิงตรงนี้ ยิงนี้ ยิงนี้แล้วเมื่อกี้มันรั่วตรงตะเข็บนี่นะครับจะถอดไฟท้ายมา แล้วก็เปลี่ยนไอ้ ยางตัวนี้ตัวหนึ่ง นะครับซ้ายขวาเลย แต่ตรงนี้มันรั่วตรงตะเข็บผมดูแล้วมันรั่วตรงตะเข็บตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ปล่อยให้มันแห้งก่อนรอให้มันแห้งแล้วก็เอากาวมายิงเลยกาวยิงตู้ปลานะครับประมาณนี้เนาะ วิธีการถอดไฟท้ายนะครับคุณผู้ชมถอดปลั๊กตัวนี้ออกนะครับก็ต้องง้างตรงนี้ขึ้น เอาไขควงเล็กๆนะครับแทงแล้วก็งัดขึ้นแล้วก็ดึงอันนี้ออกมานี่มีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นี่ครับล็อกอยู่ตรงนี้ มองก็ไม่ชัดเนาะนี่ตัวล็อกมันอยู่ตรงนี้ นะครับมันล็อกงัดเอาไขควงแทงแล้วก็งัดแล้วก็ดึงสายนี้ออกมานะครับไฟท้ายมันก็จะหลุดออกมา ก็ ทำการใส่กาวไปแล้วครับ กาวยาตู้กระจกนะครับ ใส่ไปแล้ว เพราะว่ามันซึมเข้า ส่วนไอ้ ประเก็นไฟท้ายนี่ มันก็ทรุดนะครับ แต่ว่า ผมคิดว่ามันน็อตมันไม่แน่นด้วยเมื่อวานถอดออกมาเนี่ยมันเอามือขัน เฉยๆมันก็หลุดแล้วนะครับ ถ้าลองขยับไปใหม่อาจจะใช้ได้หรือว่ารอสั่งมาเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง นะครับประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ก็ มันเข้าตรงตะเข็บนี่ตะเข็บนี่มัน มันยุบ มันไม่สนิทกันแล้วก็สีมันโหว่มานิดนึงน้ำเลยเข้าตรงนี้ผมก็เอากาวทาไปแล้วเรียบร้อยแล้วอุดไปแล้ว นี่ครับกาว 3M นี่นะ กาวไอ้นี่ ซิลิโคนซีแลนต์สำหรับยาตูปลาอะไรนี่แหละ นี่ครับใช้ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเดี๋ยวพอแห้งแล้วมันจะ เดี๋ยวลองราดน้ำอีกทีหนึ่งว่ามันจะชัวร์ไหมนะครับสองข้างทำไปแล้วครับทำทั้งสองข้างเลย มันเข้าตามหมุดเนี่ยนะครับ ยาไปแล้วนี่ ยาเสร็จไปแล้ว พอกหนาเลยนะครับการกระเทือนด้วยเพราะว่า บางทีมันสั่นมันอาจจะร้าวได้ก็เลยพอกหนาๆเลย เดี๋ยวลองน้ำให้ดูครับ อ้าวลองเลยราดน้ำมา เงียบกิ๊บ โอเคเลยตอนนี้เรียบร้อยดีครับ 100% ตรงไฟท้ายด้วยตรงไฟท้ายด้วย กรอบไฟท้ายเนี่ย โอเคครับ เอาสายยางรถหนักๆเลย โอเคแล้วดีมาก ก็ประมาณนี้นะ ก็มันซึมไปในห้องโดยสารเนี่ยผมก็เอาพรมมาตากหมดแล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยดี อีกข้างหนึ่ง ก็โอเคครับไม่มีอะไรแล้ว ประมาณนี้ก็พอกหนาๆไปเลยเพราะว่าเผื่อบางทีมันสะเทือนด้วยอะไรด้วยนะครับมันจะได้ยืดหยุ่นได้เพราะว่าไอ้ กาวของ 3M นี่มัน หยุ่นตัวได้นิดหน่อยมันก็ โอเค ครับก็เอาไปลองทำกันดูประมาณนี้ครับผมครับ